NVIDIA อาจจะมีการ rebound ขึ้น ไม่ใช่จากกราฟ แต่จะเป็นข่าวนี้นักลงทุนต้องติดตามให้ดี และลองดูกันว่าวันจันทร์ตลาดเปิดมาจะเป็นอย่างไร และหุ้น Rocket Lab ในวันจันทร์บอกเลยว่าต้องติดตามสิ่งนี้นะครับ
Value Investing ลงทุนหุ้นที่มีมูลค่าในตลาดที่มีมูลค่า
คนที่เอาตัวรอดได้ต้องมีความรู้เครื่องมือแล้วก็เป็น mindset
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Profit Pioneer ของเราด้วยนะคะ
ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะ sensitive ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ shutdown ก็ดี เหตุการณ์ไตรมาสของ NVIDIA ก็ดี บอกเลยว่า NVIDIA จะมีความผันผวนอย่างมาก และแน่นอนไปกว่านั้น NASDAQ ก็คิดเป็นหุ้น tech นะครับก็ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็รวมถึง NVIDIA ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวที่ขับเคลื่อน NASDAQ ไปแล้วนั่นเองนะครับ ถ้ามาดู NASDAQ นะครับเราจะเห็นว่า Index ของเขาเนี่ยครับเป็นแท่งเทียนอะไรครับเป็นแท่งเทียน hammer นั่นเอง เรียกได้ว่าถ้าดูจากแท่งเทียน hammer เนี่ยครับเรียกได้ว่ามีแรงซื้อเข้ามาจำนวนมากเลย hammer เนี่ยครับเป็นแท่งสีเขียว แล้วก็จะเห็นว่าไส้ของเขาเนี่ยคือในระหว่างวันมีการตกลงไปก็จริง แต่พอจะปิดวันกลับมีแรงซื้อเข้ามามหาศาล แต่นั่นไม่ได้เปลี่ยนในมุมมองของ indicator ของ Homily เลยด้วยซ้ำมุมมองของ indicator นะครับมองว่าตอนนี้ยังเป็นในส่วนของหมีในระยะสั้นอยู่ ก็คือเงินทุนยังไหลออกเรื่อยๆ และในส่วนของ pattern 49 ยังเป็นเลข4ขาลงนั่นเอง ก็คือว่าในส่วนของ pattern แท่งเทียนนะครับอาจจะมีเปอร์เซ็นต์แต่ว่าไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์มากเท่ากับ indicator ที่ผมกำลังบอกอยู่ เรียกได้ว่าถ้าดูจากเทคนิคระวังในส่วนของกับดักกระทิงด้วยนะครับ ผมอาจจะมีแรงดึงหลอกๆ แล้วอาจจะมีการพักตัวไม่เสร็จดี ถ้าอ้างอิงจาก indicator Homily นั่นเองนะครับ ในระยะสั้นมีโอกาสที่จะย่อต่อได้นั่นเองเนาะแล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของ NVIDIA ถ้าดูจากกราฟเลยนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าคล้ายๆกันเลยครับกับในส่วนของ NASDAQ ก็คือมันมีแรงซื้อเข้ามามหาศาลมากๆ ในช่วงของก่อนปิดตลาด จะเห็นว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเปิดตลาด NVIDIA ลงไป 2% และในช่วงประมาณกลางของวันทำการตลาดวันศุกร์นั้นน่ะ NVIDIA ลงไปเกือบ 6% ก็คือ 5% กว่าๆนั่นแหละนะครับ แล้วในตอนนี้ก็มีแรงดันกลับมาได้ และเงินทุนยังคงไหลออกอยู่ บอกว่าโอเคมันเป็นการที่พักตัวยังไม่เสร็จดีเหมือนกันนะครับ และตอนนั้นก็จะให้แนวรับไปประมาณนี้เหมือนกัน เป็นแนวรับระยะสั้น 181 179 แล้วก็ 178 แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยครับก็ได้ให้ไว้ว่าโอเคมันไม่ควรที่จะหลุด 180 ถ้ามันหลุด 180 เมื่อไหร่เต็มๆแท่งมันมีโอกาสที่จะลงประมาณ 130 134 ตอนนั้นที่เคยอธิบายไปแล้วด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างนึงนะครับ NVIDIA นะครับยังมีข่าวดีอีกบ้างนะครับ ก็คือว่า AI Super Cycle กำลังมานะครับความต้องการของชิป Blackwell ของ NVIDIA นะครับได้รับความต้องการสูงทั่วโลก แล้วก็ AI Super Cycle ที่บอกไปเนี่ยก็คือว่าอุตสาหกรรมชิปน่ะเข้าสู่รอบใหม่ในการเติบโตยาว นี่คือมุมมองของนักวิเคราะห์นะครับ แล้วก็พันธมิตรนะครับไม่ว่าจะเป็น TSMC ที่เจสันหวงเพิ่งไปพบมาด้วย หรือว่าจะเป็น Samsung หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เร่งผลิตเต็มที่นั่นเองนะครับ ก็ต้องติดตามแล้วกันว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรไหมนะครับ ต้องไปดูงบสุดท้ายนะครับ ต้องดูงบของ NVIDIA ว่างบออกมาแล้วจะเป็นไง ถ้างบออกมาดีเนี่ย ตลาดหุ้น Tech AI ก็ยังจะมีแรงขึ้นต่อได้อยู่บ้างนะครับ ผมลองติดตามดูแล้วกันเนอะตอนนี้ครับทำไมถึงบอกว่ากราฟเนี่ยครับอาจจะไม่เป็นสัญญาณหลัก ก็คือมันอาจจะมีข่าวทำให้มาผันผวนนั่นเองนะครับ กราฟมันก็เชื่อได้ ซึ่งช่องเราเนี่ยครับเชื่อกราฟประมาณ 80%แต่ว่าอีก 20%จะเป็นข่าว ซึ่งข่าวใหญ่ๆเลยครับที่อาจจะเกิดในช่วงสัปดาห์หน้าก็คือการคลาย shutdown นั่นเองนะครับ สหรัฐนะครับวิกฤต government shutdown ยืดเยื้อถึง 39 วันแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นปัญหาหลักเลยนะครับที่อเมริกานะครับกำลังมีการถกเถียงอยู่นั่นเองทำไมนะครับอเมริกาถึง shutdown นะครับ เพราะว่าหนึ่งแหละครับมีปัญหาการเจรจางบประมาณ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเป็นโครงการของโอบามาแคร์ด้วยที่มีปัญหากันระหว่าง 2 พรรคนะครับ สถานการณ์นี้นะครับรัฐบาลปิดไป 6 สัปดาห์ การปิดเนี่ยก็คือ ถือว่าเป็นการปิดยาวนานที่สุดในรอบ 20 ปีเลย แล้วก็มีความพยายามแก้ไขอยู่ ไม่ว่าจะเป็นวุฒิสภาต้องประชุมแม้วันเสาร์อาทิตย์ และในวันอาทิตย์นี้จะมีการประชุมบ่ายโมงครึ่งด้วยนั่นเอง และก็ถือได้ว่าถ้ามันเจอทางออกได้ มีการคลายล็อกดาวน์ไม่ว่าจะเป็นชั่วคราวหรืออะไรต่างๆเนี่ย ตลาดหุ้นอเมริกาอาจจะตอบรับไปในเชิงบวกได้ จากมุมมองของนักวิเคราะห์อีกทีนึงนะครับ นี่ต้องเน้นย้ำเลยครับว่าจากมุมมองนักวิเคราะห์ ซึ่งเขาก็มองว่าโอเค ถ้ามันมีการคลาย shutdown มากกว่า 1 เดือนเนี่ย มันอาจจะมีการกระตุ้นเกิดขึ้นได้ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมบอกว่า NVIDIA มันอาจจะมีแรงฟื้นคืนชีพได้เล็กๆนะครับ แต่ว่าถ้ายังเงินทุนไหลออกแบบนี้เรียกได้ว่ามันยังไม่ได้เป็นจุดกลับตัวตามสัญญาณนะครับผมโอเคไหมนะครับ แล้วก็ลองดูกันครับ ถ้าดูจากเนื้อข่าวเลยจริงๆนะครับผมนะปมหลักเลยเนี่ยที่ทำให้การเจรจาติดขัดนะครับมาจากโอบามาแคร์ซึ่งทรัมป์นะครับเขามีวิสัยทัศน์ที่อยากจะเอาโอบามาแคร์ออกไปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วเขาก็เน้นย้ำเลยครับว่าถ้าจากจะคลาย shutdown ถ้าอยากจะให้มีการเจรจาเกิดขึ้นจริงๆ ให้มันเสร็จสิ้น ควรที่จะเอาโอบามาแคร์ออกไปจากระบบเลย ก็คือว่า รัฐเนี่ยครับไม่อยากจะจ่ายเงินแล้วนะครับรัฐของทรัมป์เนี่ยไม่อยากจะจ่ายเงินเข้าไปในโอบามาแคร์หรือว่าไปอุ้มประกันสุขภาพให้กับคนอเมริกาแล้ว อยากให้คนอเมริกาจ่ายประกันสุขภาพกันเองนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งพรรคเดโมแครตนะครับเสนอเปิดรัฐบาลแลกกับการขยายเครดิตประกันสุขภาพ ACA Premium Tax Credit ต่ออีก 1 ปี แต่พรรครีพับลิกันปฏิเสธทันทีโดยกล่าวว่าพรรคเดโมแครตแค่พยายามเอาเงินภาษีไปอุ้มบริษัทประกัน แล้วก็วุฒิสภาต่างๆนะครับเขาก็เรียกได้ว่าโอเคแหละนะครับเขามองว่า ACA เป็นระบบที่ทำให้ค่ารักษาพยาบาลสูง และเพิ่มกำไรให้กับบริษัทประกันด้วยนั่นเอง แล้วก็ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เขาก็บอกว่าเขาเรียกร้องที่จะยกเลิกโอบามาแคร์ในทางโซเชียลมีเดียด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าโอบามาแคร์นะครับถ้ามีการยกเลิกเกิดขึ้นจริงนะครับมันอาจจะกระทบกับบริษัทประกันภัยก็ได้ นี่คือต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ ลอง list กันมาก็ได้ครับว่าในตลาดหุ้นอเมริกามีหุ้นประกันภัยตัวไหนบ้าง ก็จริงๆ ควรมองจากกราฟนะครับผมนะอย่าไปเชื่อข่าวขนาดนั้นมองกราฟ 80%เพราะว่าแน่นอนว่าหุ้นประกันภัยไม่ว่าจะเป็น United Health ต่างๆเนี่ยเขาก็มีการปรับตัวลงตั้งแต่เยอะตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น downtrend มาสักพักนึงแล้วเนอะแล้วก็ถ้าดูในส่วนของอีกปัญหาหนึ่งก็คือมีปัญหาการบินด้วยนะครับมีการยกเลิกเที่ยวบินกว่า 1,000 เที่ยว มีการตัดเที่ยวบินทั่วประเทศ 4%และจะเพิ่มเป็น 10-20%ภายในไม่กี่วันไอ้พวกกลุ่ม airline ต่างๆเนี่ยก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดด้วย อาจจะมีการผันผวนในระยะสั้นนะครับ โอเค ซึ่งคำถามคือนะครับมีโอกาสไหมนะครับที่จะมีการคลาย shutdown ก็มีโอกาสนะครับ เพราะว่าถ้ามองในแนวโน้มต่อไปหรือว่า step ต่อไปเนี่ยมีโอกาสที่วุฒิสภาจะลงมติเปิดรัฐบาลชั่วคราวภายในสัปดาห์หน้าหรือประมาณ 10-12 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งถ้าหากตกลงกันไม่ได้นะครับแน่นอนว่าทั้งสองฝ่ายจะมองว่ามันเกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจแบบทวีคูณด้วยซ้ำ นี่แหละครับผมนะอาจจะเป็นการเปิด shutdown ในระยะสั้นก็ได้เหมือนกัน ก็ถ้ามันเปิดเนี่ยอาจจะมีความผันผวนและหุ้นต่างๆ อาจจะเขียวได้เล็กน้อยนะครับ ต้องเน้นย้ำเลยว่าติดตามกราฟเป็นหลักด้วย โอเคเนาะแล้วก็มาดูกันครับผมในส่วนของสัปดาห์ก่อนที่แล้วเนี่ยที่ NVIDIA หรือว่า Palantir ต่างๆเนี่ยโดนเทขาย ก็มาจากหนึ่งนะครับมีการขายเก็งกำไรนะครับนักลงทุนนะครับก็ล็อกกำไรมาสักพักนึงแล้วนะครับนักลงทุนบอกเลยว่าในตลาดอเมริกาจะเห็นว่าใน 2-3 สัปดาห์หรือว่าในเดือนที่แล้วจะเห็นเลยว่ามีคนโชว์แต่พอร์ตเขียวใช่ไหมครับเข้าตัวไหนก็ได้กำไรเนอะคนที่เก็งกำไรเนี่ยเขาก็ต้อง take กำไรอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ แล้วก็คนที่ถือมาเป็นปี 2 ปีเนี่ยเขาก็ทุนค่อนข้างต่ำบางคนอาจจะแบ่งขายทำกำไรก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าในสถานการณ์ตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ เป็นจุดรอยต่อก็ได้เหมือนกันนะครับอาจจะมีความผันผวนนักลงทุนอาจจะมีการขายล็อกกำไรไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับแล้วก็ข้อ2นะครับสาเหตุที่ร่วงเลยของกลุ่ม AI ก็คือ NVIDIA นะครับมี PE เนี่ยเทรดกันอยู่ที่ประมาณ 52 เท่า ก็เรียกว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยตลาดมากด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ข้อ 3 ก็คือผู้บริหารขายหุ้นก็ขายหุ้นตามปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็ข้อ 4 ก็คือคำเตือนจากสถาบันต่างๆด้วยเนอะแล้วก็คุณไมเคิลเบอร์รี่มีการเปิด short NVIDIA กับ Palantir ซึ่งแน่นอนว่าเปิด short ในวันจันทร์นะครับแล้วก็ราคาก็ร่วงในวันอังคารเลยนะครับมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นอยู่ด้วย แต่ว่าแน่นอนนะครับว่าเอฟเฟกต์นั้นนะครับดูเหมือนว่า Burry Effect เนี่ย จะมีความแบบแผ่วลงในวันศุกร์ที่เราเห็นนะครับตลาดก็เริ่มเป็นบวกมากยิ่งขึ้นด้วย นักวิเคราะห์เขาก็มองว่าอาจจะจบแล้วหรือเปล่าในส่วนของ Burry Effect นั่นเองเนาะโอเคนะครับผมแล้วก็ถ้าไปดูในส่วนของ หุ้น Rocket Lab นะครับมาพูดถึง Rocket Lab กัน หุ้น Rocket Lab นะครับถ้าเรามองจากกราฟนะครับแน่นอนว่าตอนนี้ในแนวรับระยะสั้นนะครับประมาณ 47 44 เนี่ยยังรับไว้อยู่นะครับจะเห็นเลยว่าในช่วงระหว่างวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย Rocket Lab เนี่ยลงไปประมาณ 6-7% เลยนะ แต่ว่าเขาก็ทำทีกลับมาได้ 4% เลยนะครับนักลงทุนที่มีหุ้นตัวเนี้ยก็พอจะหายใจได้บ้างนะครับเพราะว่าแน่นอนว่ามันลงค่อนข้างเยอะ แล้วก็ลงมาหลายวันติดต่อกันด้วยโอเค แล้วก็บอกเลยว่าวันจันทร์หลังตลาดปิดนะครับมันจะมีการประกาศไตรมาสบอกเลยว่ามีความผันผวนเข้ามาอย่างแน่นอน ซึ่งถ้าดูจากกราฟนะครับผมจะมีแนวรับสุดท้ายของแนวรับระยะสั้นอยู่ที่ 44.9 ก็ตีประมาณ 45 นั่นแหละนะครับถ้าระหว่างวันมันไม่หลุดนะครับก็ยังถือได้ว่ามันก็ยังดูทรงๆอยู่นะครับผมในระยะกลางยังดูแบบดีอยู่ แต่ว่าในระยะสั้นแน่นอนว่าหุ้นตัวเนี้ย Rocket Lab มีความผันผวนอยู่แล้ว แล้วก็ระยะสั้นเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ดีเลยเป็นความเสี่ยง เพราะว่ามีเงินทุนไหลออกต่อเนื่องด้วยนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของใน weekly นะครับ Rocket Lab เนี่ย weekly ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังเป็นแท่งสีแดงอยู่เลข1ขาลง พร้อมกับเงินทุนไหลออกแล้ว ในภาพระยะกลางก็ดูไม่ดีแล้วนะครับ แล้วก็ในภาพระยะสั้นนะครับก็เริ่มจะส่อแววไม่ดีเหมือนกัน เรียกได้ว่าโอเค ถ้ามันมีการปรับตัวขึ้น แล้วถ้าเงินทุนยังไหลออกอยู่ ก็จะเป็นสัญญาณที่ยังอ่อนแออยู่ แล้วก็ยังเป็นสัญญาณที่ขายอยู่นั่นเองนะครับ โอเค ก็ต้องติดตามกันให้ดีนะครับ แล้วก็ถ้าไปมองตัวเลข นักวิเคราะห์เขามองว่าหากงบดีกว่าคาดนะครับ อาจจะ rebound ก็ได้เหมือนกัน นี่คือตามที่นักวิเคราะห์เขาคาดการณ์นะครับ แล้วก็เขาก็จะประกาศงบหลังตลาดปิดวันจันทร์อย่างที่บอกเลยเนาะ คาดรายได้เพิ่มขึ้น 45% year on year นะครับ ก็จับตาดูกันให้ดีแล้วกันเนาะ กราฟต่างๆเนี่ยบอกเลยว่ากราฟ 2 หุ้นไม่ว่าจะเป็น NVIDIA กับ Rocket Lab เนี่ยครับ มันก็จะบอกได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ช่องของเราเนี่ยก็วิเคราะห์กราฟ แล้วก็เชื่อกราฟประมาณ 80% อยู่แล้ว กราฟไปทิศทางไหนเราก็เชื่อประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้เราก็ยังมองว่าโอเค มันอาจจะมีการ rebound จากข่าวดีต่างๆ ที่เราไม่แน่ใจว่าจะเกิดขึ้น เพราะว่าถ้าคุณเชื่อข่าวเนี่ย คุณกำลังเชื่อเหตุการณ์ที่มันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงในอนาคต แต่ถ้าคุณมาเชื่อกราฟเนี่ย กราฟมันบ่งบอกถึงข้อมูลในอดีตที่ผ่านมา ซึ่งคุณสามารถเอามาพยากรณ์ในอนาคตได้ ก็แล้วแต่คนเชื่อนะครับ บางคนก็เชื่อกราฟเชื่อข่าวไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่ว่าช่องเราเชื่อกราฟเนอะซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะมีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนก็สุดแต่ว่าคุณจะเชื่อแบบไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงที่คุณจะต้องประเมินกันให้ดีนะครับ สรุปในวันนี้ก็คือว่าไทม์ไลน์นะครับ แน่นอนว่า NVIDIA จะมีไทม์ไลน์ที่สำคัญก็คือไทม์ไลน์ของ government ที่รัฐบาลอเมริกาที่จะคลาย shutdown แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือภายในเดือนนี้ก็จะมีในส่วนของการประกาศไตรมาสด้วยนะครับ อาจจะมีการชะลอหรือว่าอาจจะมีความผันผวน ก็ต้องดูหน้ากราฟกันอีกทีนึงแล้วกัน แต่ว่ากราฟทั้ง 2 ตัวยังดูไม่ดีนะครับ ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสมัครเป็น Membership เพียงแค่เดือนละ 150 บาท ก็สามารถจอยมาเป็น Family ของ YouTube เราได้นะครับ บอกเลยว่า 150 บาทนะครับได้สิทธิประโยชน์มากมายเลยครับ มันคุ้มค่ามากๆเลยครับต่อเดือนนะฮะ โอเคครับ ฝากด้วยแล้วกันครับ ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ